พวกคุณรู้กันไหมครับว่าก่อนที่จอห์นสโนว์จะถูกทรยศ ก่อนที่ไทเรียนแลนนิสเตอร์จะทำการเล่นเกมการเมือง ก่อนที่ Game of Thrones จะทำให้เราหลงรักเรื่องราวเกมการเมืองและการหักหลัง มีอยู่เกมหนึ่งนะครับที่เคยทำสิ่งเดียวกันนี้มาก่อนแล้ว และทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมสำหรับตัวผมนั้น และเกมนั้นนั่นก็คือ ใช่แล้วครับ ขอเชิญพับกบรายการป้ายยา Podcast วันนี้เราจะมาทำการเปิดโลกของเกม Final Fantasy Tactics War of the Lions นะครับผม ถ้าคุณเป็นแฟน Game of Thrones แล้วไม่เคยเล่นเกมนี้ ผมถือว่าคุณพลาดมากๆ
Is it truly him?
ลองนึกภาพตามนะครับ เสียงฝนตกกระหน่ำใส่หลังคาโบสถ์และคุณกำลังตกใจกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า ใช่แล้วครับ หนุ่มน้อยแรมซ่าของเราตอนที่เขาเห็นฉากนี้นั้นเขาจะรู้สึกยังไงกันนะ เมื่อเพื่อนสนิทของเขาที่คิดว่าตายไปแล้วตั้งแต่1 ปีก่อน
He lives?
ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าเขาอีกครั้ง
Why does he fight under the banner of Duke Goltana?
แรมซ่านะครับเป็นลูกชายคนเล็กของดุกบาบาเนตแต่ที่ผมหาข้อมูลมาได้เหมือนว่าเขาจะเป็นลูกนอกสมรสนะครับ ก็คือลูกที่ไม่ได้เกิดจากภรรยาหลวงนั่นเอง เป็นลูกนอกสมรสแบบจอห์นสโนว์เป๊ะๆเลยนะครับคุณผู้ชม ในตอนแรกนั้นแรมซ่าก็เหมือนเด็กหนุ่มขุนนางทั่วไปที่เชื่อฟังพี่ชาย เชื่อฟังพ่อ เชื่อฟังแม่ และเชื่อมั่นในระบอบศักดินาตามแบบขุนนางทั่วไปนะครับผม แต่เมื่อสงครามราชสีห์ได้ปะทุขึ้น แรมซ่าก็ค่อยๆได้เห็นความจริงว่าโลกที่เขาอาศัยอยู่นั้นมันเน่าเฟะแค่ไหน เพราะตัวของเขานั้นต้องเข้าไปพัวพันกับสงครามชิงราชบัลลังก์ที่เต็มไปด้วยการทรยศ การหักหลัง และเบื้องหลังของหลักศาสนาที่มันบิดเบือน สิ่งที่ทำให้ตัวแรมซ่าน่าสนใจนะครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงของตัวเขานั่นเอง จากเด็กหนุ่มขุนนางที่ไร้เดียงสา กลายเป็นคนที่ต้องเลือกระหว่างความภักดีที่มีต่อครอบครัว หรือว่าความถูกต้อง ตัวของเขานั้นเหมือนกับเนดสตาร์กตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ แต่ก็ต้องมาค้นพบกับความเป็นจริงที่โหดร้ายนั่นก็คือ การทำความดีในโลกที่เต็มไปด้วยคนเลวนั้น มันไม่ง่ายเลย
Meaning I would not think twice of killing you, Ramza, should the hour come.
ถ้าพวกเรามองแรมซ่าเปรียบเสมือนกับจอห์นสโนว์และเพื่อนๆคิดว่าเดลิต้านี่เหมือนใครใน Game of Thrones กันครับ จากมุมมองผมนะครับเดลิต้านั้นเปรียบเสมือนเจ้าหนุ่มลิตเติ้ลฟิงเกอร์ใน Game of Thrones นะครับผม ที่เป็นคนทั้งฉลาด ทั้งไร้ยางอาย เดลิต้านั้นเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนสนิทกับแรมซ่านะครับ เป็นเด็กชาวนาเพียงไม่กี่คนนะครับ ที่มีโอกาสได้เข้าเรียนร่วมกับขุนนางในโครงการฝึกอัศวินนั่นเอง แต่แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ทำให้ตัวของเขานั้นได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลนั่นก็คือเหตุการณ์นี้นั่นเอง เมื่อน้องสาวของเดลิต้านั้นถูกฆ่าตายจากการก่อจลาจล ตัวของเดลิต้านั้นก็ได้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือทันทีนะครับผม จากคนที่เคยเป็นคนดีกลายเป็นคนที่สามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ ตัวละครเดลิต้านั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็มีมิติพอสมควร ตัวของเขานั้นไม่ใช่คนชั่วแบบทั่วไปนะครับผม เขานั้นเป็นคนที่เข้าใจในเกมอำนาจ และยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อให้ได้มาสิ่งที่เขาต้องการ รวมถึงมิตรภาพระหว่างเขากับแรมซ่าด้วยนั่นเอง การที่ตัวของเขานั้นปีนจากตำแหน่งต่ำสุดของอาณาจักรขึ้นมาสู่ตำแหน่งที่สูงสุดของอาณาจักรนั้น ก็ต้องทำให้พวกเรานะครับต้องมาคิดกันอย่างจริงจังแล้วว่าจริงๆแล้วเดลิต้านั้นเป็นคนดี หรือว่าจริงๆแล้วเป็นคนไม่ดีกันแน่นะครับ สำหรับตัวละครโอลิเวียนะครับเป็นตัวละครที่ถูกใช้ในการเป็นเบี้ยของเกมอำนาจนี้อย่างสมบูรณ์ ตัวของเธอนั้นเปรียบเสมือนซันซ่าสตาร์กในช่วงแรกๆเลย เธอนั้นไม่ได้ต้องการอำนาจนะครับ แต่ทว่าเธอกลับกลายเป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งทั้งหมดนั่นเอง สิ่งที่น่าสนใจสำหรับตัวละครโอลิเวียนี้นะครับ นั่นก็คือการพัฒนาการของตัวละครนั่นเอง จากหญิงสาวที่อ่อนแอที่เอาแต่คอยพึ่งพาคนอื่น กลายเป็นคนที่เริ่มเห็นความจริงและต้องตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของเธอกับเดลิต้าที่เธอนั้นทั้งรักและเกลียดในเวลาเดียวกัน
World, is it possible?
I will not fail you in this. On Titra's soul, I swear it to you.
ตรงนี้นะครับที่ทำให้เกมนี้นั้นเปรียบเสมือน Game of Thrones เวอร์ชันเกมมากที่สุด ขุนนางแต่ละคนก็จะมีหลายตระกูล มีแผนการเป็นของตัวเอง มีความต้องการเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทั้งดุกลาร์กดุกโกธนาหรือแม้กระทั่งพระสันตะปาปา แต่ละคนก็จะเล่นเกมการเมืองในแบบที่ตัวเองถนัด สิ่งที่น่าสนใจสำหรับเกมนี้นะครับ นั่นก็คือเขาไม่ได้วาดภาพขุนนางให้เป็นคนเลวแบบสีดำสนิทเลยหรือว่าคนดีแบบสีขาวสะอาดเลย แต่จะเป็นการวาดภาพแบบให้แต่ละคนนั้นมีแรงจูงใจ มีเหตุผลในการทำสิ่งที่ตัวเองต้องการ ผ่านมุมมองของตัวเอง ผู้เล่นอย่างเรานะครับ ก็จะได้เห็นเหตุการณ์จากหลายมุมมองทำให้เรานั้นเข้าใจนะครับว่าทำไมแต่ละฝ่ายถึงทำอย่างนั้น พูดง่ายๆก็คือมันทำให้เรื่องราวซับซ้อนและน่าติดตามมากขึ้นนั่นเอง ถ้าพูดถึงเกม Final Fantasy Tactics แล้วไม่พูดถึง gameplay หรือว่า Job System นะครับ ก็เหมือนกับเราไปร้านส้มตำและไม่สั่งส้มตำกินนั่นเอง เกมนี้นะครับคือหนึ่งในต้นแบบของ Tactical RPG สมัยใหม่ เราสามารถปรับเปลี่ยน job ของตัวละครนั้นได้อย่างอิสระ ตอนแรกเราอาจจะเป็นเพียงแค่นักรบฝึกหัดนะครับ แต่ถ้าเราเก็บเลเวล job ไปสักพักก็จะกลายเป็นอัศวิน จากอัศวินก็จะกลายเป็นนักบวชเป็นขั้นต่อๆไปได้ และยังมี job ระดับสูงด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนินจาซามูไรหรือแม้กระทั่งนักคณิตศาสตร์ก็ตาม ถูกต้องนะครับ นักคณิตศาสตร์นั่นแหละ gameplay ก็จะเป็นการต่อสู้รูปแบบ Tactical RPG นะครับผม ทุกการเดินเราจะต้องคิดตลอดนะครับ ว่าจะเดินไปไหนหันหน้าทางไหน ความสูงเท่าไหร่ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมกล่าวไปครับ ไม่ว่าจะเป็นความสูง ทิศทางการหันหน้าตัวละคร มันมีผลต่อ damage ที่คุณโดนด้วยกันทั้งสิ้น การโจมตีศัตรูจากด้านหลังนะครับ สามารถสร้างความเสียหายได้มากกว่าการโจมตีศัตรูจากด้านหน้า พูดให้ง่าย ๆ ก็คือทิศทางการหันหน้าตัวละครในแต่ละ turn นั้นสำคัญมากๆ ถ้าพวกคุณถามผมว่าคนที่เล่นเกมนี้นั้น แล้วมีความรู้สึกต่อเกมนี้ยังไง ก็ต้องบอกว่าบางคนก็ชอบเพราะเป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องเข้มข้น แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับ เพราะว่าตัวเกมนั้นมีความยากในตัวเองพอสมควร โดยเฉพาะการโซโล่กับบอสใน chapter ที่ 3 นะครับผม ผมว่าต้องมีคนหัวร้อนปาจอยทิ้งแน่นอน สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเกมนี้นะครับไม่เก่าเกินไปที่จะเล่นในปี 2025 แถมตอนนี้นั้นเรายังสามารถหาซื้อเล่นได้บนมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android ก็ตามในราคาไม่ถึง 500 บาท ถ้าคุณเป็นแฟน Game of Thrones จริงๆ แล้วยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับ ผมถือว่าคุณพลาดมากๆ นี่คือเกมที่มีทุกสิ่งที่ทำให้ Game of Thrones นั้นน่าติดตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการหักหลัง การเมืองที่ซับซ้อน ตัวละครที่มีมิติ และโครงเรื่องที่ไม่สามารถคาดเดาได้ แต่ถ้าใครที่จะเล่นเกมนี้ก็อยากจะให้เตรียมใจไว้สักหน่อยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการแปลภาษา ภาษาอังกฤษในเกมนี้นะครับ ค่อนข้างเป็นภาษาอังกฤษแบบโบราณเลย อาจจะยากในการแปลช่วงแรกๆสักเล็กน้อย แต่ถ้าพอเล่นไปสักพักก็อาจจะชินนะครับผม ก็อาจจะต้องปรับตัวกันนิดหน่อย แล้วก็บางด่านนะครับผมตามเนื้อเรื่อง เราอาจจะต้องใช้เวลาในการ grinding พอสมควร เพราะว่าบางทีศัตรูในด่านอาจจะเลเวลสูงกว่าเราพอสมควรเลย เราต้องไปฟาร์มนั่นเอง ก็อาจจะทำให้เสียเวลาสักเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชม เอามาสรุปกันดีกว่า ทำไม Final Fantasy Tactics War of the Lion ไม่ใช่เกม RPG ธรรมดาทั่วไป มันคือเกมที่มีเรื่องราวทางการเมืองที่ซับซ้อน น่าติดตาม ถ้าคุณชอบ Game of Thrones และยังไม่ลองเกมนี้ ถึงเวลาลองแล้วครับผมสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่เคยเล่นเกมนี้แล้วก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับว่า job ที่คุณชอบที่สุดนั้นคือ job ไหน ตัวละครโปรดของคุณนั้นคือตัวละครไหน และที่สำคัญคุณคิดยังไงกับตัวละครเดดิต้านะครับผม ว่าจริงๆแล้วเขานั้นคือฮีโร่หรือว่าจอมวายร้ายกันแน่ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ EP แรกของป้ายยา Podcast ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาในช่องของเรากันได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและไปเปิด Final Fantasy Tactics เล่นดีกว่า เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ